จากบัลลังก์ บนวิมาน มาสู่สถานเหล่าชน พระโพแก้ว ป้องไทยทุกคน ทวนทุกตำบล ถิ่นที่ ส่งทิ้งบัลลังก์ ลงมาบำบัด ให้เราถวยราชอยู่ดี จากบัลลังก์ครองตนอยู่บน วิมาน จากสถานสีทองคนมองสูงใหญ่ จากอยู่บน ชั้นชน ที่คนมักมองเหนือใครสู่พื้นดิน ก้าวเดินตามรอยทางเดิม เปรียบเทวดา ลงมาอยู่เคียงข้างชน โอบกอดคน เยี่ยมยามส่งความหวังเพิ่ม กอดประคองน้อมตน เมตตาผู้คนเหมือนเดิมในความห่วงใย ของไทยพื้นดินเดียวกัน ยอมอดยอมทนแม้คนไม่เกรงไม่บ่นไม่ถามให้ความยืนยันไม่เหนื่อยไม่ท้อ จะขอมุ่งหน้าฝ่าฟัน สู่สิ่งที่ฝัน คือความสุขของประชาชน มีแดดฝน บางคนที่ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร เพราะใจบอกให้ต้องทน สิ่งเดียวในใจ นั้นคือสองมือประคองพ้องชนจากบัลลังก์ก้าวเดินบนพื้นดินเดิม ดำรงทรงพระเจริญน้องลาเปลี่ยนเชิญปวงชน ถ้าไทยกันให้ท่วมทน สถิตกมลยึดมั่น เทวดาที่มาเดินดิน บำรุงทั่วทินทรงทัน เพื่อหนุนพระคุณนานั้นไม่แบ่งชนชั้นทนุ่มชู หาไม่มีที่จะมา อยู่บนฟ้าที่เฟื่องฟู ลดสักดามาช่วยดู จากบัลลังก์มาสู่พื้นดิน ยอมอดยอมทนแม้คนไม่เกรงไม่บ่นไม่ถามให้ความยืนยันไม่เหนื่อยไม่ท้อ จะขอมุ่งหน้าฝ่าฟัน สู่สิ่งที่ฝัน เพื่อความสุขของประชาชน จากบัลลังก์ก้าวเดินบนพื้นดินเดิม ด้วยใจมุ่งหวัง มาอยู่เคียงข้าง ประชาชน
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจดังๆครับให้กับน้องบารมีมีมอนน้องเลิฟครับนี่คือการแสดงจากผู้ที่ได้รับรางวัลนะฮะรองชนะเลิศประเภทของการร้องเพลงรุ่นประถมศึกษาครับ
ซึ่งรุ่นประถมศึกษาถือว่าเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดในระดับประเภทร้องเพลงนะคะ แต่น้องๆน้องเบิร์ดได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วว่าสุดยอดจริงๆ จิ๋วแต่แจ๋วตัวเล็กพริกขี้หนูมากเลยค่ะ
เสียงเพราะมากๆนะครับแล้วก็ลูกเอื้อนลูกคอเชื่อเหลือเกิน